สวัสดีครับพบกับทางช่องช่างแฮก84ครั้งนะครับพบกับ เจ้า Yamaha Rainbow นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวเดียวกันกับของ Yamaha Face นะครับ Face 1 Face 2 เครื่องตัวเดียวกันกับ Yamaha Rainbow นะครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ระบบไฟ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับสำหรับรถเก่ารถจอดนานนะครับ ก่อนจอดรถสตาร์ทติด ก็ให้มาดูมาเช็คนะครับ พวกระบบสายไฟนะครับเราใช้ ถ้าให้ดีถอดออกมาฉีดน้ำยา อเนกประสงค์ ใช้กระดาษทรายขัด แล้วประกอบเข้าไปใหม่ แล้วก็จะใช้ ครีม หนีบย้ำเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้ ที่ไม่ติดเลยนะครับ เกิดจากคาบู นะครับ คาบูตอนแรกผมก็งง ผมก็เลยทำการลองใช้มือ ปิดปากคาบู ทีเดียวสตาร์ทติดเลย น่าจะ เกิดกับ ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ล้างดีนะเพราะว่า ผมไม่ได้ทำที่บ้านผมอันนี้ผมทำอยู่ที่ทำงาน นะอันนี้เป็นรถของโรงพยาบาลป่าติ้วนะครับ ก็ ที่เป่าลมอะไรก็ไม่มีใช้ผ้าใช้อะไรเช็ดเอา งวดนี้จัดไปเด็ดๆนะครับ733นะ ยางสลิกนะฮะยางหน้า รถจอดมา ประมาณ5 ปีนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้ก็ เพิ่งขี่ไปวอร์มมา นิดนึงประมาณไปกลับโลนึงนะ อันนี้เครื่องก็ถือว่ายังร้อนอยู่น้ำมันเครื่องยังไม่ดูเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่ออกแรงเลยเนี่ยแค่เอาเท้าวางไปเฉยๆนะครับ เราก็ต้องเร่งช่วง วาล์วอาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะฟังเสียง นะครับก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นระบบ เครื่องตัวเดียวกันกับ Yamaha Face นะครับจะเป็นระบบกล่องไฟ AC นะครับเพื่อจะมีคอยสตาร์ท เวลาเราเช็คก็จะวุ่นวายหน่อยนะ เดี๋ยวจะมา บอกแนะนำเพื่อนๆแล้วกัน นะ สายสีเขียว คู่กับสีน้ำตาลนะครับตัวนี้จะเป็นคอยสตาร์ทนะสำหรับรุ่นนี้ เครื่องบล็อกนี้นะครับ เขียวน้ำตาล สองเส้นนี้จะเป็นคอยสตาร์ท ส่วนแดงขาวนี้ จะเป็น สายไฟของ puncher coil นะครับ ที่มาจาก ระบบ จุดระเบิดก็คือระบบ ไฟ ก็จะมีทั้งหมด4สายนี้นะครับที่มาจากมัดไฟ สายสีส้มนี้ก็จะเป็น ไฟที่ไปจ่ายที่คอย จุดระเบิดนะครับส่วนสายสีดำนี้ ตัวนี้จะเป็นกาว ส่วน สีดำคาดขาวตัวนี้ มันจะไปต่อที่สวิตช์กุญแจนะครับเป็น สายช็อตกล่อง ถ้า ใครคิดว่าเช็ค สีเส้นนี้แล้วมีไฟมา ลองปลดสายเส้นนี้ออกนะอย่างนี้นะแล้วสตาร์ทดูเพราะตัวนี้เป็น ตัวช็อตกล่องนะครับก็คือเป็นระบบปิด รถนะ ระบบปิด การทำงาน วันนี้ก็โอเคฮะนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็เหลือ ทำความสะอาดเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็ พร้อมกับ การใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคันนี้มีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นแนวทางการซ่อม นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะพามา เช็ค นะ เช็คระบบไฟ จุดระเบิด ของ เครื่องบล็อกนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ที่มีรถเก่าที่บ้านหรือกำลังจะซื้อมาใช้นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลย ดีมคุรุสภาไม่แพ้แน่นอนนะ ถือว่า จัดจ้านพอสมควรนะครับ ถ้าใครหาดีมพฤษภางบไม่ถึงนะผมแนะนำเลย Yamaha Rainbow นะครับวัยรุ่นเสื้อเหล็กนะ จัดได้เลยนะครับ ถ้าเขาชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ